สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Studio นะครับวันนี้ผมจะมา reaction หนังเรื่อง Avatar ภาคที่สองแล้วนะครับนี่ครับ ภาคนี้เป็นชื่อภาคภาคว่าเอ่อ Avatar The Way of Water นะครับ หลังจากที่ภาคแรกก็จบไปโอ้โหภาคสองนี่กว่าจะมาได้โอ้โหกว่าจะรอโอ้โห รอมานานมากเลย นี่ก็เป็นตัวอย่างได้ด้วยนะอ่าเป็น teaser ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวอย่างมันจะเป็นยังไงไปไปดูกัน
มึงหาเมียยาก เก็บตัวเกินไป ผู้หญิงที่ไหนจะเข้าถึงผู้หญิงเขาคิดว่ามึงไม่สนใจเขา
อืม อ่าหนังมาแล้วอ่า
คิดว่ามึงปอดแหกไม่ต้องสนใจสนใจ
นี่
แต่คิดว่าเป็นคนปอดแหกเกินไปสนใจมันสนใจอยู่
นี่โอ้โหโอ้ปีนป่าเนี่ยโอ้โหเป็นต้นไม้
แต่ปอดแหก
โอ้โหภาพสวยอ่ะเออน่าอันนี้น่าจะเป็นนางเอก โอ้โหนางเอก โอ้โหน้ำสวยอ่ะโอ้โห นี่พระเอกมาแล้วนี่พระเอก โอ้โห อันนี้ปินเนาะโอ้โห น้ำทะเลสวยมากเลยท่านผู้ชม ชอบ ชอบหนังเรื่องนี้แบบว่าน้ำใส โอ้โหในใต้น้ำเฮ้ย อวตารตัวนี้เหมือน เหมือนเป็นลูก นะ December เดี๋ยวนะเดือนธันวา โอ้โหฉายเดือนธันวาเฮ้ย ไอ้นี่ในป่า เจออะไรวะ โอ้โห เยเคโอ้โห โอ้โหเผ่าพันธุ์ให้โอ้
I know one thing. Wherever we go, this family
โอ้โหเว้ยโอ้ ป๊าบนี่โอ้โห เยเคโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยเหมือน
is our fortress.
เหมือนนกอะไรเงี้ยไม่เหมือนปลา อวตารโอ้โห The Way of Water เดี๋ยวนะโอ้โหฉายเดือน ฉายเดือนธันวาคม โอเคครับก็หลังจากที่ผมดูตัวอย่างก็จบไปแล้วนะครับโอ้โหโคตรแบบ โอ้ อยากดูมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหเรื่องนี้รอมานานมากแล้วโอ้โหรอยังแก่เลย <laughs> เออเดี๋ยว โอ้โหอยากอยากดูชิบหายเลย ก็จะมีฉากหนึ่งนะครับฉากที่พระเอกเนี่ยเหมือนบินเหมือนกำลังบินบินกับอยู่บินอยู่กับตัวสักอย่างหนึ่งคล้ายๆเหมือนเหมือนแบบ เหมือนเหมือนตัวเหมือนนกอ่ะเหมือนนกปลาแบบมันมันผสมผสมด้วยกันอ่ะเออนั่นแหละ โอ้ครับแล้วก็จะมีฉากหนึ่งนะครับฉากที่แบบฉากที่อยู่ในใต้น้ำครับ ไม่ไม่แน่ใจว่านี่เป็นลูกของพระเอกป่ะ แต่แต่เหมือนเหมือนจะใช่เออน่าน่าจะเป็นลูกของพระเอกแน่ ก็นั่นแหละครับ ก็หนังอวตารภาคที่สองเนี่ยครับ ก็จะฉายเดือนธันวาคมเนี่ยครับปลายปีเนี่ยครับอืมถ้าเกิดว่าคุณชอบดูคลิปนี้นี้นะครับ อย่าลืมกดกดกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กด <laughs> แล้วก็กดกระดิ่งให้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย